นี่อะไรวะน่ะ นี่อะไรเนี่ย
เก้งนกกวางครับ
นี่เนื้อเก้งเนื้อกวางแล้วนี่อะไร
แกงครับ
แกง ถามเขาได้กินได้ไหม
ซ้ายอะไร
เออ ว่าอะไรบอๆวะ
เพราะว่าอะไรครับ
กินได้ครับ
กินได้
พาข้าง
นี่อะไร
นิมพาเก้ง
เก้ง
เลียงอะไรนะ
เลี้ยงผา
เลียงผา
เก้งแล้วนี่
ข้าง
ค่าง
ข้าง
ค่างนี่คืออะไรเหมือนลิงอะเหรอ ใช่ไหม ค่างก็เหมือนลิงอะ ผมจะกินดีไหมครับ
ไปครับ
ไป
ค่ะ
มาแล้วนะครับนี่แกงค่างนะเนื้อค่างมาใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่นะครับ แกงแบบพม่านะ เนื้อค่างที่เมื่อกี้ที่เราไปซื้อกลิ่นแม่งโคตรเหม็นเลย
เป็นไงคะแล้วเป็นไงกลิ่น คิดว่ารับประทานได้ไหมเนี่ย
โอ้ กลิ่นแม่ง
ถ้าเป็นพ่อผมพ่อผม
พ่อกินเหรอ
ครับพ่อกินเลย
เฮ้ย
กินอย่างนี้ กินอย่างนี้
แค่ได้กิน
ฮะ
ก็จะอ้วกเลย กลิ่นแม่งแบบ เนื้อเน่าอ่ะ เดี๋ยว รอน้ำ เนี่ยน้ำมัน แบบนี้เขาแกงแบบ พม่าแท้ๆนะครับ
เอาออกหน่อยก็ได้นะ
ผมแทบจะอ้วก เห็นไหม
ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
กูรู้แล้ว
ค่ะค่ะค่ะ ถ่ายอันนี้แป๊บเดียว
ผมลองกินดูก่อนนะครับ ข้าวมันก็ เหนียวอ่ะ เหมือนมันมีเอ็นข้างใน ออกคมๆ ไม่ไหวแล้ว
น้ำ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 ค่ะน้ำ
ปิดปากเลยครับ
บายครับ
โอ้โหเฮีย ไม่ไหวกินแล้ว มันเป็นเพราะว่าความรู้สึกเราเองหรือว่า เนื้อมันมีกลิ่นตุๆอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า
ทำแบบแกงฮังเล
หนึ่ง ความรู้สึกอ่ะ ไม่เหมือนแกงอะไรพี่มันเป็นแกงพม่าแกงพริกอ่ะ ไม่เหมือนแกงพริกใต้ด้วย แกงอ่ะไม่เท่าไหร่ เนื้อเนี่ย มันตุมากกินเข้าไปเนี่ยมันเหมือนมันมีเอ็นเยอะ
ไปครับ
เอ็นเยอะแล้วทำให้เราแบบ ความรู้สึกด้วยว่ามันเป็นค่างอ่ะมันไม่กล้ากลืน ไม่ไหว ไม่เขากินแกงค่างเนี่ยมันทำไมมันขมๆไม่รู้
ใช่ครับเขาจะใส่ขี้เพี้ยอ่อนกัน
ขี้เพี้ยคือขี้อะไร
ขี้อ่อนครับขี้อ่อนของค่างเขามาแกงผสมกัน
ขี้ค่าง
ใช่ครับ
กูแดกขี้ค่างเหรอเนี่ย
น้ำน้ำน้ำ
เป็นอย่างนี้เลยพี่
โอ้ยเหี้ยถึงว่าแม่ขมชิบหาย
มันจะขมขี้มันไงแต่พี่ไม่เคยกินเนี่ยมันก็จะออกขม
เฮ้ยแม่ง ขมเลยล่ะพี่
แต่ถ้า คนกินประจำเขาจะแค่ขมนิดๆมันจะมัน
โอ้ ยกูอยากตายแม่งแล้วไม่มีใครบอกกูเลย
ฮะ <laughs>
<laughs> แม่งขี้ค่างแดกเข้าไปแล้ว
ทีนี้ก็อย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเครื่องในถ้าต้มเก้งเขาก็จะใส่ขี้เก้งเข้าไปด้วยขี้อ่อนมันนะ
โอ้ย
ทีนี้เขาจะกินกันแบบ
ดุเดือดนะ
อ่าฮะมันจะตัดรสชาติกันนะ
ที่นี่คือเป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับทีนี้เขาจะกินแบบแกงเขาจะใส่ขี้เพี้ย
ขี้เพี้ย
ใช่ครับมันต้มเครื่องในวัวมา
ไม่ ก็ใส่ขี้งัว
ใช่ครับจะใส่ไอ้ขี้อ่อนมันนะ จะใส่เข้าไปจะทำให้น้ำมันข้นมันจะออกขมๆหน่อ้ย
เฮ ย ให้ตายเหรอเว้ย กินเข้าไปแล้วนะครับทำไงได้อะกูว่าแล้วขมติดปากเลย
ๆนั่นแหละมันขมไง
แม่งเอ้ย
แต่เขาบอกพ่อเขาบอกว่าพวกค่างพวกอะไรเนี่ยมันกินพวกลูกไม้พวก มันจะเป็นยาไงพวกขี้ใช่ครับเขาก็เลยใส่กินคนก็เลยกินเข้าไป
กินพืช แล้วไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ที่นี่ปกเรื่องปกติครับเขามีค่ายอยู่ทั่วไปเลยพี่ตามตลาดเยอะแยะเลย
อ๋อเหรอแต่ที่เมืองไทยนี่
นะ ไม่ได้ไม่ได้เลยใช่ครับ
ผิดกฎหมายนะครับ โอเค
อย่าว่าแต่จะขายเลยแค่ไปฆ่าไปล่าก็โดนแล้ว
ใช่ใช่ที่เมืองไทยอันตรายเราจริงๆเราไม่ควรสนับสนุนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
โอ้ยแม่ง
แต่บางครั้งเนี่ยมันจะพี่กินเนื้อตะตุไหม
แกงอ่ะไม่เท่าไหร่ เนื้อเนี่ย มันตุมากตุมากเหมือนเน่าอ่ะ
ไม่ตุ นั่นแหละเขาจะกินอย่างนั้นนะเขาจะบางตัวเนี่ยเขาจะไม่กินสดแต่พวกนี้สมมติ ยิงมาแล้วใช่ไหมเขาจะเอาไว้สักวันสองวันตากให้ท้องมันอืดก่อน
โอ้โห
แล้วก็แกงเนี่ยอย่างนี้แหละ
ศพเน่า
ไม่ใช่ถ้าคนที่นี้ก็กินกันก็คือเรื่องปกติครับเพราะว่าเขารสชาติเขาอย่างนี้พี่
โอ้ตายหาแล้ว
ก็ผมบอกพี่แล้วมันกินนะไม่กินได้แล้วพี่จะกินได้หรือเปล่า
เออ ผมไม่รู้ไงเมื่อกี้ถามคนขายถามกินได้ไหมมันบอกกินได้
<laughs> กินได้ก็เขากินกันอย่างเงี้ยพี่
เออแต่เรากินได้เหมือนกันเดี๋ยวเรากิน
กินได้แต่พอเรารู้แล้วเราก็ไม่อยากจะกินไง
เราไม่อยากจะกินแล้วผมไม่เอาแล้วครับพวกสัตว์ป่าอะไรแม่งเนื้ออะไรพวกเนี้ย
พี่ต้องบอกพี่ต้องรู้ว่าเขาแกงยังไงพี่เพราะว่า
โบ
ถ้าบ้านเราจะค่างเขาก็แกงเขาแกงแค่เนื้อมัน
อ่า
แกงก็แกงธรรมดาปกติ
เออ
แต่ของเขาแถวนี้เขาจะต้องเอาขี้ใส่เข้าไปด้วย
โอ้โห
เพื่อความอร่อยไม่งั้นเขาคนก็จะไม่กินกันพี่
ระวังนะครับ
ทีนี้เขาก็ไม่กิน
ที่นี่ก็มาก็ดูท้องดูไส้กันด้วย
ผมแต่ก่อนนี้ก็
กินส่งเดช
ไม่ชอบแต่
อืม
แกงค่างผมก็ต้องผมอย่างเงี้ยผมก็ ถือว่าปกติเพราะว่าผมกินอยู่อะ
เหรอ เนื้อมันตุๆเลยนะเน่าเลยอ่ะ
ใช่ครับ ฮะแกงที่พี่อยู่บ้านใกล้ๆกันไม่ต้องไปมองเลยโอ้โห
โอ้ก็เมื่อกี้แกงนี่กินทั้งร้านเลยเหม็นหึงเลย
กินนี่ ใช่ครับกิน ปกติ
โอ้
หากินยากก็พี่แพงนะโลหนึ่งหลายร้อยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
300-400อ่ะ
เออเออจ้างข้างนี่ก็เหมือนลิงถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อือหือ โอ้ยเอาครับเกิดมาทั้งทีก็ได้ลองนะ
นะฮะได้ลองดูว่าเป็นยังไง
ได้ลองได้ลอง เอา ก็ถือว่า
<laughs>
มาถึงที่มาถึงที่
ถึงที่ฮะ
สุดยอดเลย
เพราะแกงไข่คนนี้เขาจะกินกันอย่างนี้ไงถ้าเขาไม่ใส่อย่างนี้คนก็ไม่ซื้อกินหรอก
อืม โอ้โห
เพราะว่ามันก็ขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
โอเค
ก็ถือว่าได้ลองก็คือโอเคอะพี่
โอเคเอาถึงแล้วนะครับเนี่ยถึงพอดี
<laughs> ครับ ถึงหน้าด่านแล้วครับ
ได้กลับแล้วกลับแล้วกลับประเทศไทยแล้วข้ามฝั่ง
มี